หน่วยที่ สาม การชงกาแฟแบบไซฟอน ความหมายของการชงกาแฟแบบไซฟอน การชงกาแฟแบบไซฟอน เป็นวิธีการสกัดกาแฟที่ใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์ ร่วมกันระหว่าง แรงดันไอ ความร้อน และแรงดึงดูดของโลก โดยน้ำจะถูกดันจากโถล่างขึ้นไปยังโถบน เมื่อผสมกับผงกาแฟแล้ง เมื่อนำความร้อนออก น้ำกาแฟจะถูกดูดกลับลงสู่โถล่าง วิธีนี้ให้รสชาติใส สะอาด กลิ่นหอมชัด และมีความนุ่มนวล จึงนิยมใช้ในร้านกาแฟพิเศษ และใช้แสดงทักษะความเป็นมืออาชีพของบาริสต้า หลักการทำงานของไซฟอน ไซฟอนทำงานตามหลักความดันและสุญญากาศ เมื่อน้ำถูกให้ความร้อน เกิดไอน้ำ ความดันดันน้ำขึ้น เมื่อยกความร้อนออก ความดันลดลง เกิดสุญญากาศ น้ำกาแฟถูกดูดกลับลง การเข้าใจหลักการนี้ช่วยให้นักเรียนควบคุมเวลา ความร้อน และรสชาติได้ดีขึ้น อุปกรณ์ที่ใช้ในการชงกาแฟไซฟอน หนึ่ง ชุดไซฟอน ประกอบด้วย โถล่างสำหรับใส่น้ำ โถบนสำหรับผงกาแฟ ท่อไซฟอน ไส้กรอง เท่ากับผ้า โลหะ หรือกระดาษ สอง แหล่งให้ความร้อน เตาแอลกอฮอล์ เตาแก๊ส เตาไฟฟ้า อุปกรณ์เสริม เครื่องบดกาแฟ เครื่องชั่ง ไม้คน นาฬิกาจับเวลา วัตถุดิบที่เหมาะกับการชงไซฟอน เมล็ดกาแฟ แนะนำอาราบิก้า Single Origin หรือ Specialty Coffee ระดับคั่วอ่อนกลาง น้ำ น้ำกรองสะอาด ไม่มีคลอรีน หรือกลิ่น
การเตรียมก่อนการชง หนึ่ง การบดกาแฟ ระดับกลาง Medium Grind หากละเอียดเกินไป ขม ฝาด หากหยาบเกินไป จืด ไม่มีกลิ่น สอง อัตราส่วนมาตรฐาน กาแฟต่อน้ำ เท่ากับ หนึ่งต่อ สิบห้า ตัวอย่าง กาแฟ ยี่สิบ กรัม ทับน้ำ สามร้อย มิลลิลิตร ปัจจัยที่มีผลต่อรสชาติกาแฟไซฟอน ปัจจัยที่มีผลต่อรสชาติกาแฟไซฟอน ระดับการบด เวลาในการสกัด ความแรงของไฟ คุณภาพน้ำ ประเภทไส้กรอง
ขั้นตอนการชงกาแฟแบบไซฟอน ขั้นตอนที่ หนึ่ง เตรียมน้ำ ใส่น้ำในโถล่างตามปริมาณที่กำหนด แล้วตั้งไฟให้น้ำร้อนจนเริ่มดันขึ้นโถบน ขั้นตอนที่ สอง ใส่ผงกาแฟ เมื่อระดับน้ำขึ้นเต็มโถบน ให้ใส่ผงกาแฟลงไป จากนั้นคนเบาๆ เพื่อให้กาแฟกระจายตัวสม่ำเสมอ ขั้นตอนที่ สาม การสกัด รักษาความร้อนให้คงที่ ใช้เวลาสกัดประมาณ สี่สิบห้าถึงหกสิบ วินาที ขั้นตอนนี้เป็นหัวใจของไซฟอน ต้องควบคุมเวลาและอุณหภูมิอย่างแม่นยำ
ขั้นตอนที่ สี่ หยุดความร้อน ยกแหล่งความร้อนออกเมื่อน้ำกาแฟเริ่มถูกดูดกลับลงโถล่าง แสดงว่าการสกัดเสร็จสมบูรณ์ ขั้นตอนที่ ห้า เสิร์ฟ แยกโถบนออก คนเบาๆในโถล่างก่อนเสิร์ฟเพื่อให้รสชาติเข้ากัน แล้วเจอกัน บทที่ สี่